ประมาณอย่างนั้นครับคือประมาณอย่างนั้นเองเลยครับแล้วก็ไม่ได้ไปไหนโยมดูกล้องวงจรปิดได้ครับก็ไม่ได้ไปไหนเลย นั่นเอง ครับ ฮัลโหลครับ ครับผมคนแก่เนี่ย
จอมบึง
จอมบึงราชบุรี
จากนี่ไปก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ
ผม ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ไม่มีแล้ว
ตั้งแต่สมัยนอกก่อนเลยอะที่แบบยังไม่มีตรงนี้
อ่า ห้าเก้าปีห้าเก้า
เธอเลยเธอเลย มาสองเที่ยวนะครับวันนี้ขยะเยอะ เดี๋ยวเอาแยกแยกแยกเดี๋ยวของวันนี้ มา มามามา เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย อันนี้โยนได้ไหมครับ ตามทิ้งก่อน อ่ะ ฝั่งเนี้ย ถังใหญ่ขี้ยัง ขี้ถังใหญ่ก่อนเลย
โครงการ เตียงเสบียงกำลังใจของเรานั้นน่ะก็จะไป มอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงที่อำเภอจอมบึงนะครับ
น่าจะแต่วัดห้วยไผ่ให้เด็กดูแล้วแหละ เข้าโค้งตรงโรงแรมอะ
จับเดินหน้ามาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจับลูกอุ้มแกโดนหน้ามาหน่อยหนึ่ง อ่านั่งนอนสบายแล้วอย่างเงี้ย นี่เอาก็บารมีหลวงพ่อพูนมาให้โยมด้วยนะ อ่าบารมีหลวงพ่อพูนเอาไว้บนหัวหัวเตียงเราหลวงพ่อพูนเนี่ย
ล้อมถ่ายดีกว่าแสงมันดีกว่าข้างในมันแคบนั่นแคบ
อ่าใช่
เสียงวางแล้วเดี๋ยวล้อมมันเป็นตัวตีนะ ว่าข้างในแคบถ่ายถ่ายถ่าย
ภรรยาของคุณผู้ป่วยนะครับก็คือคุณชำนาญชมพูพันธ์ นะครับก็มาอยู่
ให้ผมถอดเสื้อ
โอ้ จับเดินเดินหน้าหัวไหมนะ
อันนี้ให้ก่อนมาถูก่อนเนาะ
เรียบร้อยนะโยมมาเตียงมาให้โยมแล้วนะ โยมจะได้ได้นอนสบายนะครับ อ่าดีใจไหมโยม ดีใจนะ อ่ามอบปรับใจให้โยมอีกด้วยนะครับนี่โยม สองพัน บาทนะครับอ่ารับนะครับ
ครับมือถือฟิวครับ
เรียบร้อยครับ
มือถือได้แล้วเหรอ
อ่าเนี่ยโอเคเนี่ยอ่าโอเค อ่ะมาเป็นกำลังใจให้กับคุณนายภัยนะครับนำคุณเม็ดบัวมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็ ขอเป็นขวัญและกำลังใจ ให้สู้ๆต่อไปนะ
นู่นเจ็ดแสนไป เจ็ดแสนไป
ไม่นอนตู้เลยเหรอ